มาเพื่อนๆแทนแทนแทนเปิดพระอบใส่ผงนัวก่อนนะคะ โอ้ยบังแท้ไอเนี่ย <laughs> บังแท้ ถ้าตะกร้าสีเขียวมานี่ถ้าตะกร้าสีเขียวมานี่มีหมดทุกอย่างนะคะเพื่อนๆอยู่ในนี้ ตะกร้าสีเขียวใหญ่มา แม้แต่ปลาร้าก็มี น้ำปลาใส่ไม่เยอะเพราะว่าไม่มีน้ำตาล ไม่มีน้ำตาลแต่ว่าเนี่ยน้ำตาลอยู่ในเนี้ย อันนี้พริกเกลือ จะดำๆหน่อยนะแต่ก็ไม่เป็นไรข้างในมันสะอาดข้างนอกมันสกปรก เพราะว่ามันอยู่ข้างนอกเนาะ หกโมงหกโมงเสียงระฆังดังเป้งๆ สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้าเพื่อนๆมา <laughs> พักก่อนพักก่อนทำสวนอยู่ปลูกผักอยู่เดี๋ยวขอเก็บผลไม้ชิมก่อน เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ <laughs> จ้องกระน้อยเออไอ้ท้า ยังไม่ได้เก็บเลยร่วงเลย นี่แหละอยากให้เห็นด้วยก็อยากให้เห็นหน้าด้วยก็ โอ้ยอันนี้ยังไม่แก่ เก็บไปสักลูกสองลูก เก็บไปสักลูกสองลูกเดี๋ยวจะไปจิ้ม โอ้ยยังไม่สุกโอ้ยนู่นข้างบนข้างบนลูกนี้ดีกว่า นี่ ไปไปต่อ ดู อันนี้คนละสายพันธุ์อันนี้สุกช้าอันนี้ ช่วงยายกลับ เมืองไทยก็ยังอยู่ได้เก็บไปเมืองไทยด้วยเนี่ยลูกแพรตัวนี้ ตุลาพฤศจิกาก็ยังอยู่ สุกช้าหน่อย เต็มต้นเลยเพื่อนๆเลย นะ ป้าได้ยายจะไปเก็บลูกพรุนแล้วก็เก็บ เอ่อ อะไรนะ แอปเปิลเขียวๆจะมาทำพริกเกลือกินกัน อันนี้ก็สีม่วงเนาะถ่ายให้ดูบ่อยๆแอปเปิลสีม่วง นะคะ นี่ สีม่วงมันก็ไม่ค่อยโตตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วลูกมันไม่ค่อยโตนะ ยิ่งตอนนี้ยิ่งดกด้วยยิ่งแล้วใหญ่เลย เอ๊ะอันไหนเนาะเปรี้ยวๆแอปเปิลอยากกินอันเปรี้ยวๆ ต้นนี้เปล่าเปรี้ยวๆต้นนี้ต้นนี้เปรี้ยวๆ แต่มันจะสุกแล้วมันจะเปรี้ยวไหมอะ เอาลูกหนึ่ง ป๊อก นี่เดี๋ยวขอเอาบันไดมาเก็บพรุนก่อนนะ พรุนเนี่ยเก็บแบบว่าที่มันยังไม่สุกนะ เนาะที่มันสุกแล้วมันร่วง มันหนอนเจาะเห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่ โอ้ยลืมเอาไอ้นั่นมา โอ้ยนู่นข้างบนนู่นเยอะแยะเลยอู้เพียบ ลืมเอากับไอ้ครุมาจะเก็บใส่อะไรล่ะ เก็บเอาลูกอย่างนี้อย่างนี้ไปนี่ เอาไว้ให้มันสุก หนอนเจาะ แบบนี้ก็หวานแล้วมันจะสุกแล้วนะ นี่ปีนบันไดขึ้นมา ปีนบันไดขึ้นมาเก็บ เก็บ ไม่มีครุ เก็บใส่กระเป๋า กระเป๋าเสื้อ เก็บ เก็บแบบนี้ใช้ได้หมด ใช้ได้หมด อุ้ยเพียบเลยโอ้ยโอ้ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว มันย้อนแสงเพื่อนๆมันย้อนแสงเก็บ เก็บ เก็บโอ้ยใส่อะไรล่ะ โอ้ยใส่อะไรล่ะ เก็บ อันนั้นไม่ใช่เด้อด้านนู้นไม่ใช่เด้อด้านนู้นแอปเปิล ตอนนี้มันเริ่มดีหมดแล้วเพื่อนๆลูกไม่ดีไม่ดีมันร่วงหมดแล้วเออ ยายแกะแกะดูเมื่อกี้ แกะแกะดูเมื่อกี้ให้ เกือบจะไม่เห็นลูกที่ว่ามันหนอนเจาะเนาะ เนี่ยไอ้ที่หนอนนอนเจาะมันร่วงหมด มันก็เหลือแต่อันดีๆอยู่ข้างบน เนาะ นี่ นี่จ้าเพื่อนๆอู้เสียงฟ้าร้องเฮ้ย ฝนจะตกแล้วมั้งเฮ้ยอันนี้ตกแตก ผลสุดท้ายยายดู ดีขึ้น ไม่ค่อยมีหนอน ตอนแรกยายคิดว่าเออฝากใครก็ไม่ได้เนาะมันมีหนอนอืมพอดีเดี๋ยวอีกวันสองวันยายจะไปหาหลานชายก็เลยเก็บดูเยอะๆเดี๋ยวจะไปเปิดดูถ้าเกิดแบบว่า มันดีมันไม่มีหนอน เราก็จะเก็บไปฝากเขาเนี่ยแบบนี้ไม่น่ามีเนี่ย เออคิดว่าที่มีหนอนมันร่วงหมดแล้วเนาะ นี่อันนี้น่าจะมี แต่เราก็มาเลือกเอาอีกทีหนึ่งเนาะเก็บไปฝากเขาได้ เดี๋ยวไปไปดูกันก่อนว่ามันพอใช้ได้ไหม ถ้ามันพอใช้ได้ก็จะเก็บไปฝากเขาเนี่ยอันนี้ ยายคิดว่าไม่มีแน่เนี่ยพวกนี้นี่ เนาะ ไปไปชิมกันเดี๋ยวยายพาชิมนี่ กระปุกหกโมงแล้วหกโมงแล้ว มาเพื่อนๆแทนแทนแทนเปิดพระอบใส่ผงนัวก่อนนะคะ โอ้ยบังแท้ไอเนี่ย <laughs> บังแท้ ถ้าตะกร้าสีเขียวมานี่ถ้าตะกร้าสีเขียวมานี่มีหมดทุกอย่างนะคะเพื่อนๆอยู่ในนี้ ตะกร้าสีเขียวใหญ่มา แม้แต่ปลาร้าก็มี น้ำปลาใส่ไม่เยอะเพราะว่าไม่มีน้ำตาล ไม่มีน้ำตาลแต่ว่าเนี่ยน้ำตาลอยู่ในเนี้ย อันนี้พริกเกลือ จะดำๆหน่อยนะแต่ก็ไม่เป็นไรข้างในมันสะอาดแต่ข้างนอกมันสกปรก เพราะว่ามันอยู่ข้างนอกเนาะ หกโมงหกโมงเสียงระฆังดังเป้งเป้ง โอ้ยเกะกะแท้ หันกล้องไปทางไหน หันมาทางนี้หน่อย เกะกะแอปเปิลตัวนี้ เกะกะแอปเปิลตัวนี้ ข้างหลังก็มี มันมันฟินจังเลยห้วย ปัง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 ระฆัง มาเด้อพี่น้อง กินนำกัน หกโมงตอนเย็นๆ โอ้ยเดี๋ยว กินเสร็จก็สงสัยสงสัยเข้าบ้านก่อนเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเอ่อ มาใหม่ถ้าฝนไม่ตกนี่นะอยากจะมาแกะให้ดูเพราะว่า คิดว่ามันดีแล้วมันดีแล้วมันไม่มีหนอนแล้ว ไอ้ที่มีหนอนมันร่วงหมดแล้วเห็นไหมเนี่ย เนาะได้เก็บไปฝากเขาเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปมาเก็บ เอาไปฝากเขา เอาไปไว้ในบ้านให้มันสุก มันสุกแล้วมันยังไม่เต็มที่ มันยังแข็งอยู่นิดนึง อุ้ยมากินของหวานก่อน มันก็ อือหือ ไม่น่าเลย ใช้ได้แล้วเพื่อนๆไม่มีหนอนแล้ว เราก็เลือกเลือกเอา อันไหนคิดว่ามันมีเราก็อันนี้มันนิ่มแล้วดูก่อนอันนี้ ดูก่อนนะ นิ่มแล้วนี่นี่ เฮ้ยเห็นไหมนี่ สวยเลยเนาะอันที่นั่นมันร่วงหมดแล้ว อืม ดูเนื้อสิ ดูเนื้อสิ อืม เรามากินหวานก่อนแล้วมันไม่ใช่เปรี้ยวน่าดูบ่เก็บองุ่นมาด้วยพวงหนึ่งเนี่ย อืม วันนี้มีมีดมาด้วย <laughs> วันนี้มีมีดมาด้วย <laughs> วันนี้ <laughs> ไม่ใช่มีมีดมาด้วยหรอก มีดอันนี้ มีดตัดหน่อไม้ฝรั่งมันอยู่ในสวนนี่แหละ ไหนล่ะ ได้ยินเสียงฟ้าร้องหึมหึมหึมหายไปไหนแล้ว อืมมาเด้อมาเด้อเพื่อนๆแซ่บอีหลี อืม ไม่เปรี้ยวต้นนี้ บ่แซ่บ มันเปรี้ยวอยู่แต่มันไม่เปรี้ยวมาก ตอนนี้น่าจะเปรี้ยว อุตส่าห์ปอกอย่างดีไม่เปรี้ยวเสียดายของ นั่นนั่นนั่น โอ้ย อันนี้เปรี้ยวไหม มาเด้อเพื่อนๆ อืมอืม อืม ตรงนี้อร่อย อันนี้บ่เอาเอาทิ้ง บ่แซ่บ อืม ต้นนี้อร่อย มันมะม่วงเลยเพื่อนๆแต่ว่าจะอร่อยกว่ามะม่วง ทำไมถึงอร่อยกว่ามะม่วงเพราะว่ามะม่วงมัน มันไม่ฉ่ำอันนี้มันฉ่ำ มะม่วงเนื้อมันแห้งๆเนาะ มีแต่คนถามว่ายายมีลูกไหมไม่เคยเห็นลูกลูกยายยายมีลูกเด้อลูกคนไทย อยู่เมืองไทยโตแล้ว อายุยี่สิบสามปีแล้วเด้อลูกชายยาย เอาเนี้ย ถามว่าผลไม้เยอะจังผลไม้จริงๆพวกนี้ไม่ได้ปลูกหรอกเพื่อนๆแอปเปิลพวกนี้ถ้าต้นเล็กๆจะปลูกเอง ต้นใหญ่ๆนี่ไม่ได้ปลูกเอง แต่ก่อนมีเป็นร้อยต้น แอปเปิลนะต้นใหญ่ๆ แอปเปิลเชอรี่อะไรเงี้ยแอปเปิลเชอรี่ลูกแพรต้นใหญ่มันมีอยู่แล้วในสวน เพราะว่าแต่ก่อนหลังสงครามเขาปลูกไว้ขายเนาะ อันนี้ก็ไม่ค่อยอร่อยมันเริ่มหวานแล้วมันโตแล้ว แต่ก่อนมันขายได้นะเพื่อนๆหลังสงครามแต่เดี๋ยวนี้มันขายไม่ได้ เดี๋ยวยายก็ให้ มันเยอะๆอย่างนี้ก็ ให้คนมาเก็บอยู่แต่ก็ คนที่มาเก็บเขาก็ ไม่ได้เก็บหมดหรอก เก็บเฉพาะต้นไหนที่ มันเอาไว้ได้นาน พวกต้นแบบเนี้ยเขาไม่เก็บ เพราะว่า มันอยู่ได้ไม่นาน เขาไปทิ้งไว้เลยนะเอาไปวางไว้ในห้องใต้ดินมันก็อยู่ได้นานมันอยู่ที่สายพันธุ์แอปเปิลเองอะ เอาไว้ในห้องใต้ดินมันเย็นก็เหมือนเราแช่ตู้เย็นไว้นะได้ สามสี่เดือนนู่น เนาะ โอ้ยหมดแต่คุย <laughs> หมดแต่คุยหมดแต่กิน <laughs> คลิปมันยาวไปแล้วเพื่อนๆโอ้ยลืมเลย <laughs> อันนี้ก็อืม อินเทอร์เน็ตมาถึงนี่หนูเนาะ โอ้โหไกลนะเนี่ย โอ้สองร้อยกว่าเมตรนะเนี่ย อินเทอร์เน็ตบ้านใหญ่แรง ไม่ใช่แรงได้มาได้ไกลโอ้ เพราะว่ายายเห็น บางทีคอมเมนต์มันขึ้น แจ้งเตือนแจ้งเตือน ทำคลิปอย่างนี้มันมันชัดดีเพื่อนๆ ถ้าแดดส่องมันไม่ค่อยชัด อืมไป แค่นี้ละ บายบายคิดถึงคิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เมียฝรั่งชนบทด้วยนะคะเพื่อนๆกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ บายบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพามาเก็บนี่เก็บได้ จะเก็บให้เยอะๆ ไปฝาก ไปฝาก ในเมืองในจังหวัดเข้าจังหวัดพรุ่งนี้เข้าจังหวัด ว่าจะไปร้านไอ้นั่นอีกร้านเวียดนามอีก <laughs> แฟนยายจมแล้วเนี่ย เพราะว่ามันไม่มีตู้ใส่ <laughs> ไม่ได้ไปซื้อเออพอดีมันนานๆไปทีเนาะแต่ว่าจะซื้อของสดมาคงไม่ได้หรอกไม่มีที่แช่ก็จะเอาจะไปซื้อพวก เอ่อ ซอสหอยนางรมพวกน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยนะคือไหนๆก็ไปแล้วพวกอะไรที่มันเอาไว้ได้เนาะ บ๊ายบายคิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ